สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาตลาดดูบรรยากาศตลาดเนาะ มาขายของครับมันจะมาดูของด้วยแหละ สวัสดีทุกคนนะครับเช้านี้ตลาดสด วังน้ำเย็นนะครับผมนี่นะครับอยู่ที่วังน้ำเย็นนะครับ มา ขายของด้วยขายเห็ดด้วยนะครับแล้วก็จะมาซื้อของด้วยนะบรรยากาศก็ ช่วงนี้ก็เงียบๆนะครับเพราะว่า ชายแดนเราปิดนะครับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ชายแดน กัมพูชาการค้าขายก็ชาวบ้านวังน้ำเย็นเรานะครับก็ เรื่อยๆครับนี่มาดูว่าเรามีอะไรมาขายบ้างเนาะ นะครับวันนี้เราก็จะมีพริก ที่เราทำเองนะครับแล้วก็มีเห็ดนางฟ้าแล้วก็มีมะนาวจากสวนนะครับ มีไม่กี่อย่างนะครับก็มาดูว่าจะซื้ออะไรบ้าง มาดูของหวานของกินด้วยนะครับวันนี้ จะมีอะไรบ้างไม่รู้นะก็มีหัวหมู น่าสนใจครับบรรยากาศครับผมโอเคครับสวัสดีครับ